สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ A Black Magic Thailand ก็จะพาท่านผู้ชม มาชม เรื่องราวเกี่ยวเรื่องอาถรรพ์นะฮะเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องความเชื่อนะฮะ ที่ทางเขมรนั้นก็มีความเชื่ออยู่แล้วนะครับเป็นมนต์ดำนะครับ ของที่เราทำ เรียกจิตคนรักนะฮะหรือว่าทำให้เสริมบารมีนะครับของไม่เข้าตัวนะครับมีไปทำก็จะดีขึ้นนะครับสิ่งที่เรานำเสนอนั้นเป็นของจริงนะครับที่ประเทศกัมพูชาเราจัดเป็นทริปเข้าไปอยู่ท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจนะฮะเราด้วยความยินดี take care โดยผมครับ ต้องรอประเทศเปิดก่อนนะฮะยุคนี้ติดโควิดอยู่นะครับท่านผู้ชม เรามีความยินดีมากเลยนะฮะชอบกดไลค์รักกด love นะฮะในหน้าเพจของเราหรือในหน้า YouTube ของเรานะฮะนำเสนออาจารย์ที่เก่งๆว่าด้วยวิชาไสยศาสตร์และความเชื่อทางมนต์ดำของทางประเทศกัมพูชานะครับท่านผู้ชม เรื่องราวที่เรานำเสนอนั้นเป็นเรื่องจริงนะฮะอาจารย์ทำได้จริงๆไหมทำได้จริงๆฮะกับเรื่องราวที่เรานำเสนอนะฮะมันเป็นเรื่องความเชื่อส่วนตัวของกลุ่มคนโดยวิจารณญาณนะครับท่านผู้ชม นะครับ เรามีความยินดีมากเลยนะครับสิ่งที่เรานำเสนอให้กับท่านผู้ชมหรือผู้ติดตามนะฮะเข้ามาคอนแทคคุยกับเราได้ตรงๆเลยนะครับเรื่องความเชื่อเรื่องสิ่งที่เป็นมนต์วิธีจะบอกว่า 100% ก็ไม่ได้นะฮะเพราะมันมองไม่เห็นนะฮะครับผมด้วยความยินดีครับ อันนี้คืออาจารย์เขมรที่อยู่ประเทศกัมพูชาเลยนะครับ มีทั้งสายขาวและสายดำนะฮะเราจัดเป็นทริปเข้าไปได้สามารถเดินทางไปเจออาจารย์ได้ นะฮะหรือว่าจะให้เราเซตเป็นอาจารย์เก่งๆให้นะครับด้วยความยินดีครับท่านผู้ชม นะครับสิ่งลึกลับสิ่งที่เป็นความเชื่อ ก็ทำให้ มนต์พิธีนั้นขลัง นะครับท่านใดที่ไม่เชื่อก็อย่าทำนะครับ นะฮะลูกค้าเรามีทั้งทั่วโลกนะครับ FC ของเราหรือแฟนคลับของเรานะฮะขอบคุณมากครับแฟนคลับที่ยุโรปนะฮะก็มีความเชื่ออยู่นะครับส่วนมากก็จะเป็นคนเอเชียนะครับมีหลายประเทศเลยนะครับที่ ติดต่อเราเข้ามานะครับหรือว่าจะเอาเครื่องรางเราไปใช้เราก็มีความยินดีมากเลย นะครับกับสิ่งที่เรานำเสนอ นะครับอัปโหลดลงในวิดีโอของ YouTube นะฮะ เราก็ภูมิใจนำเสนอเลยเพราะเราลงพื้นที่จริงๆ นะครับเราทำการ research ก่อนนะฮะแล้วก็ Survey and Research นะครับกว่าจะได้อาจารย์แท้ๆมานี่ไม่ใช่หาง่ายๆนะฮะ ไม่ใช่มีตามท้องไร่หรือท้องนาหรือตามหมู่บ้านนะฮะกว่าจะเจอท่านท่านหนึ่งเราก็ต้องใช้เวลาศึกษาพอสมควรนะฮะที่จะเจอของแท้ๆและของจริงๆที่ประเทศกัมพูชานะครับ เรา ถ้าจะไปกับเราเราก็ดำเนินเรื่องให้เบ็ดเสร็จเลยนะฮะมีทั้ง transportation accommodation นะฮะ ดูแลให้เบ็ดเสร็จนะครับท่านผู้ชมท่านไหนสนใจแล้วก็ยินดีด้วยความ welcome เลยฮะ service mind ของเราหรือ hospitality ของเราแสดงด้วยความยินดี มันเป็นความพึงพอใจกับลูกค้านะฮะที่ไปกับเรานะครับเรื่องความเชื่อตัวนี้นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม A Black Magic Thailand ก็ภูมิใจการนำเสนอของเราสิ่งที่ดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับที่มีความหลงไหลและมีความเดือดร้อนจริงๆในเรื่อง การถูกกระทำหรือมีปัญหาทางด้านครอบครัวนะครับ เราก็อยากจะช่วยเหลือนะโดยตรงกับท่านผู้ชม หรือผู้ที่เดือดร้อนนะครับด้วยความยินดีครับติดต่อเราเข้ามาได้นะครับที่ ID Line 22364145 นะครับท่านผู้ชม ยินดีมากเลยครับ ที่ได้เข้ามาเจอเราเพราะเรานำเสนอของจริงที่ประเทศกัมพูชา นะครับ หมอที่เรานำเสนอนั้นเก่งมากนะครับมีชื่อเสียงอยู่แล้วที่กัมพูชา